สวัสดีครับวันนี้ในเกม Soul Land New World วันนี้เราก็จะมาสอนการจัดการ์ดการใส่การ์ดกันว่าใส่ยังไงให้ได้ status เยอะที่สุดแล้วก็ดีที่สุดในส่วนของการจัดการ์ดนะให้พวกแบบกำลังว่องไวในส่วนของอ่า Attack หรือว่าจะเป็น Crit Rate Crit Damage ต่างๆเพิ่มขึ้นอ่าแล้วก็ถนัดร่างวิญญาณในพวกเนี้ยเดี๋ยววันนี้เราก็จะมาแนะนำการจัดการ์ดกันคือตอนแรกอะผมก็แบบจัดการ์ดไม่เป็นหรอกผมก็ใส่มั่วไปเลยจริง ใส่ให้มันแบบหันหน้าเข้ากันสวยๆแบบเป็นคู่เป็นคู่อะไรอย่างเงี้ยตามแบบในเนื้อเรื่อง แต่พอเอ่อมีคุณอะไรนะคุณ เค เอส มาเข้ามาแนะนำก็แบบเออการจัดการ์ดแบบเออตามที่บอกไอ้ตรงประสานก็ถือว่าเพิ่ม status ได้เยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณคุณ เค เอส เลยที่อ่าแนะนำมาในการจัดการ์ดนะเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนจัดการ์ดกันว่ามีอะไรบ้างในส่วนของการจัดการ์ดแบบจัดอะไรยังไงบ้างป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าในส่วนของการจัดการ์ดนะ มาในส่วนของการจัดการ์ดวิญญาณเนี่ยให้ทุกคนดูอ่าช่องการ์ดแล้วก็กดตรงกลางเลยเห็นไหมตรงกลางช่องตรงนี้นี่ อ่าทุกแบบช่องการ์ดอ่ะมันจะมีอ่าคำว่าเนี่ย รวมประสานตรงนี้รวมประสานตรงเนี้ยแต่ละหน้าเอฟเฟกต์จะไม่เหมือนกันนะเนี่ยเพิ่มตามหน้านี่เลยเนี่ยเห็นไหมอ่าอย่างหน้านี้ก็จะเพิ่มอ่าพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์แล้วก็ป้องกันเปอร์เซ็นต์นะตรงนี้นี่เลยบางหน้ามันก็จะเพิ่มอ่านี่ในส่วนของกำลังเปอร์เซ็นต์แล้วก็อดทนเปอร์เซ็นต์นะส่วนของตรงนี้ บางหน้ามันก็จะใส่ไม่เหมือนกันนะ อย่างอันนี้ก็เป็นทักษะกายแล้วก็ว่องไวนะอันนี้ บอกเลยว่าแต่ละหน้าไม่เหมือนกันนะ ให้ทุกคนไปดูเนี่ยอะตรงนี้หลักๆก็เอาที่เน้นๆเลยก็คือจะเป็นกำลังกับว่องไวนะ ที่มันจะบวกกำลังแล้วก็ว่องไวในส่วนของตรงนี้ อันนี้เป็นโจมตีนะ อันนี้ว่องไวจะเป็นว่องไวกับอ่าป้องกันด้านนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าจัดยังไงนะอ่าสมมติในส่วนของเนี่ยช่องนี้มันบวกโจมตีใช่ไหมทุกคนก็หาการ์ดอ่าการ์ดอะไรก็ได้ที่มีพลังโจมตีเยอะที่สุดของการ์ดเนี่ยของการ์ดของทุกคนเลยเนี่ยเห็นไหมที่มันมีค่าโจมตีตรงนี้นี่เลยเนี่ย เนี่ยอย่างสมมติมีอ่าถังซานหญ้าเงินครามก็จะบวกพลังโจมตีนี่แล้วก็อ้วนไฟก็บวกพลังโจมตีเนี่ยให้เอาตัวที่มันบวกออฟพลังโจมตีมาใส่ในช่องที่มันเพิ่มพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ตรงปราสาทนี้นะจริงนี่ตรงนี้ เนี่ยอย่างผมเนี่ยเฉินซินก็บวกโจมตีนี่ตู้ปอบวกโจมตีโจมตีนะแล้วถ้าเราสามารถอ่าปลดไฟได้ถึงตามที่กำหนดด้วยอ่าเปอร์เซ็นต์มันก็จะเพิ่มด้วยในส่วนของหน้าการ์ดตรงนี้ บอกเลยว่าให้หามาใส่ตามที่อ่า status ประสานร่วมเนี่ยบอกนะอย่างสมมุติตรงนี้เป็นอ่ากำลังใช่ไหมช่องนี้บวกกำลังกับอดทนใช่ไหมแต่ผมจะเน้นไปทางกำลังก็คือเนี่ย เอาการ์ดที่มี status ในส่วนของค่ากำลังเนี่ยมาใส่ให้เยอะที่สุดเลยนะในส่วนของตรงนี้เห็นไหมเนี่ย นี่ตรงเนี้ยก็เนี่ยเอาเป็นกำลังหมดเลย status ที่เยอะที่สุดแล้วก็ไฟเยอะที่สุด ส่วนของกำลังเนี่ยมาใส่ในช่องนี้มันก็จะได้กำลังเพิ่มนะในส่วนของตรงนี้ ในส่วนของว่องไวหน้าว่องไวทุกคนก็นี่เอาว่องไวมาใส่หน้านี้เลยตัวละครที่สามารถบวกว่องไวได้เนี่ยของว่องไวตรงนี้เห็นไหมนี่ตรงนี้ก็เอามาใส่ได้ในส่วนของช่องว่องไวนะ ของของการ์ดธงการ์ดเทพอะไรเงี้ยเนี่ยก็เอามาใส่กันได้ในส่วนของตัวนี้ก็บวกกำลังก็เหมือนเดิมแล้วก็เอา status ตัวที่มีกำลังมาใส่นะก็ไม่ยากเลยส่วนของการจัดการ์ดนะ เนี่ยช่องพวกนี้บางช่องมันก็จะเป็นของแท้งใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ยอย่างช่องพวกนี้ก็จะเป็นป้องกันกับ เอช พี ใช่ไหมแล้วก็เอาตัวที่มีอ่า เอช พี มาใส่นะมันก็จะได้ค่า เอช พี เพิ่มเติมเยอะกว่าเดิมเนี่ยเห็นไหมพวกค่า เอช พี อะไรพวกเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยบางหน้าแบบมันก็จะบวกค่าไม่เหมือนกันอันนี้ป้องกัน เอช พี พวกนี้จะเป็นของแท้งนะ แล้วก็จะมีหน้านี่อันนี้จะเป็นป้องกันพลังโจมตีก็เหมือนเดิมก็ถ้าสมมติเป็นหน้าอย่างนี้ก็เน้นไปทางตัวที่มีพลังโจมตีเอามาใส่เลยนี่เห็นไหมตัวที่บวกโจมตีก็ มาใส่เลยก็คือเอาง่ายๆถ้ากดไปดูหน้าประสานไหนบอกว่าเพิ่มอะไรก็เนี่ยเอาตัวที่มี buff อ่าเนี่ย status พื้นฐานตรงเนี้ยไปใส่หน้านั้นให้ถูกต้องแค่นั้นเลยในส่วนของตรงนี้นะคือแบบจัดเรียงให้แบบถูกต้องตามหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ค่า status เพิ่มเติมหรือว่าอ่ากำลังว่องไวอะไรต่างๆ Attack มาเยอะกว่าเดิมมันจะดีกับการจัดมั่วอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะเพิ่มมาในส่วนของตรงนี้นะในส่วนของการ์ดทุกคนก็ลองไปจัดตามดูได้ในส่วนของตรงนี้เนี่ยให้กดดูตรงนี้เลยเนี่ย ร่วมประสานเนี่ยแล้วก็ดูช่องหน้าการ์ดว่าการ์ดช่องหน้านั้นนะบวกอ่า buff อะไรทุกคนก็ไปใส่ตามจัดตามกันได้เนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้แหละว่องไวบวกว่องไวบวกกำลังบวกพลังโจมตีแล้วก็เป็นพวก เอช พี อ่าทักษะกายอะไรพวกนี้มันจะแยกอ่าของ damage กับของแท้งเลย มาเดี๋ยวเรามาดูช่องการ์ดสำคัญสำคัญที่ต้องใส่และควรใส่กันนะที่แบบสาย damage ควรโฟกัสไว้ก่อนเลยก็จะเป็นช่องที่เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มกำลังแล้วก็เพิ่มว่องไวนะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่ามีช่องอะไรบ้างที่สำคัญในสำหรับสาย damage ที่ต้องเน้นนะมาช่องแรกก็จะเป็นราชวังเทพนะนี่ช่องแรกเลยช่องนี้ก็จะบวกในส่วนของพลังโจมตีนะหลักๆเลยนี่ช่องนี้ ต่อไปก็จะเป็นช่องของแสงเทพแสงเทพนี่ก็จะบวกในส่วนของกำลังนะก็อย่าลืมเอากำลังมาใส่ด้วยตรงนี้ ต่อมาก็จะเป็นจิตเทพนี่จิตเทพก็จะบวกว่องไวนะก็เอาการ์ดว่องไวเพิ่มว่องไวมาใส่ด้วยในส่วนของจิตเทพต่อไปก็เป็นพยากรณ์เทพนะพยากรณ์เทพนี่ก็จะเพิ่มเป็นในส่วนของกำลังนะนี่ แล้วก็จะเป็นอำนาจเทพอำนาจเทพก็จะบวกพลังโจมตีนะนี่ แล้วก็จะเป็นประกายเทพประกายเทพก็จะบวกว่องไวนะส่วนของประกายเทพตรงนี้ แล้วก็จะมีอีกช่องหนึ่งก็คือเติบโตนี่เติบโตตรงนี้ก็จะบวกกำลังก็อย่าลืมเอาการ์ดกำลังมาใส่กันด้วยในส่วนของช่องเติบโตแล้วก็จะมีในส่วนของบริพัตรอีกที่ช่วยเพิ่ม damage หรือเปล่าอ่าจะเป็นเพิ่มพลังโจมตีนะส่วนของช่องบริพัตรนี้ก็อย่าลืมเอาตัวที่มีพลังโจมตีมาใส่ด้วยแล้วก็จะเป็นช่องของนี่พ้นภัยหรือเปล่าจำไม่ผิด อ่าพ้นภัยพ้นภัยก็จะบวกพลังโจมตีอีกหนึ่งช่องนะตรงนี้ก็อย่าลืมมาใส่กันด้วย แล้วก็จะมีอีกช่องสุดท้ายก็เนี่ยเป็นเงามืดนี่ นี่ก็จะเป็นเงามืดเลยในส่วนของตรงนี้ก็จะบวกว่องไวก็อย่าลืมเอาตัวที่มีค่าว่องไวเยอะที่สุดมาใส่ด้วยในส่วนของเงามืดก็จะประมาณนี้นะในส่วนของช่องสาย damage นะก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็แปด เก้า สิบ มีสิบช่องนะก็อย่าลืมไปใส่ด้วยของสาย damage นะก็เนี่ยมีสิบช่องหลักๆเลยก็ตามนี้เลยสิบช่องหลักๆก็อย่าลืมไปจัดใส่การ์ดตามที่อ่าอันนี้บอกด้วยเนี่ยส่วนของรวมประสานตรงเนี้ยถ้าแบบมีพลังโจมตีก็ใส่พลังโจมตีถ้าเป็นว่องไวก็ใส่การ์ดที่มีว่องไวเนี่ยอะไรเงี้ยเนี่ยก็ประมาณนี้ส่วนที่เหลือมันก็จะเป็นของสายแทงนะเนี่ยของพวกพวกแบบป้องกัน เอช พี อะไรพวกเนี้ยที่เหลือมันก็จะเป็นสายแทงทุกคนก็ลองลองไปจัดตามที่มันบอกก็ได้นะก็เอาการ์ดพวกการ์ดพุ่งไปการ์ดถังห้าวที่แบบบวกอ่า เอช พี พวกแบบทักษะกายพวกอดทนอะไรพวกเนี้ยมาใส่ก็ได้ในส่วนของช่องอ่าส่วนของช่องที่มันเป็นแท้งนะก็อย่าลืมมาใส่กันด้วยตรงนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของการจัดการ์ดนะทุกคนก็ลองไปจัดตามกันดูได้ในส่วนของการ์ดนะถ้าใครจัดตามแบบที่บอกแล้วอ่าพลังแล้วก็กำลังหรือว่าจะอ่าว่องไวหรือ status ต่างๆก็จะเพิ่มขึ้นนะถ้าจัดถูกอะไรเงี้ยก็บอกเลยว่า status จะเพิ่มมาในส่วนของระดับหนึ่งเลยในส่วนของ status นะทุกคนก็ลองไปจัดตามกันดูได้ในส่วนของ status การ์ดอะไรพวกเนี้ยจะเพิ่มขึ้นแน่นอนนะลองไปจัดดู มาเดี๋ยวผมก็จะมาเพิ่มเติมในส่วนของ ห้า ช่องที่เพิ่ม status ให้เรานะ ก็จะเป็น ห้า ช่องที่เพิ่ม status ในส่วนของตรงนี้นะนี่ ในส่วนของ status พิเศษตรงนี้เลยในส่วนของออฟส้มที่เรารีได้ ถ้าทุกคนอยากให้แบบค่าไหนอ่าออกมาแบบโดดกว่าคนอื่นเลยก็คือจะมี ห้า ช่องเนี้ยเนี่ยจะมีมิตรภาพเติบโตทดสอบบริพัตรแล้วก็สัพพยุทธ์เนี่ยห้าช่องเนี้ยที่ทุกคนสมมติทุกคนอยากได้ critical แบบเยอะที่สุดก็คือเนี่ยหาทุกหาการ์ดที่ทุกคนแบบรีได้ critical สักสองอันสามอันเนี่ยมาใส่ห้าช่องเนี้ย ห้าช่องเนี้ยมันจะบวก status พวกอ่าตรงเนี้ย เยอะกว่าช่องอื่นเพราะว่าในส่วนของคนดังตู้หลัวนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูคนดังตู้หลัวว่าทำไมห้าช่องนี้ถึงบวก status พวกเนี้ยเยอะกว่าช่องอื่นนะก็คือถ้าสมมติเราอยากได้แบบถนัดล่าวิญญาณอะไรเงี้ยทุกคนก็หาแบบออฟถนัดล่าวิญญาณมาใส่ห้าช่องนี้นี่ห้าช่องที่บอกไปเลยห้าช่องเนี้ยก็คือถ้าทุกคนอยากได้ค่าไหนแบบโดดมาจาก ไอ ดี เราเลยอะไรเงี้ยเนี่ยสมมุติผมอยากได้อ่าถนัดถนัดประลองต้านประลองอะไรพวกเนี้ยก็เอาถนัดประลองต้านประลองมาใส่ห้าช่องนี้ที่เราอยากจะได้อ่าค่าพวกเนี้ยให้เยอะที่สุดนะมันก็จะโดดมาจากค่าอื่นเลยนะเพราะว่าตรงเนี้ยจะบวกอ่า status เพิ่มขึ้นเนี่ยมาไปดูในส่วนของโกดังตู้หรูแล้วกันเดี๋ยวทุกคนแบบงงแต่ตรงอ่าเนี่ยเจ็ดมิตรภาพตรงเนี้ยให้ทุกคนกดดูเห็นไหมมันก็จะบอก buff ปัจจุบันเนี่ยตรงเนี้ยถ้าใครแบบยิ่งอ่าเลเวลเจ็ดมิตรภาพเยอะมันก็จะบวกมันก็จะบอกเลยเนี่ยว่าบวกอะไรบ้างเห็นไหมเนี่ยหน้ามิตรภาพการ์ดเนี่ยฝั่ง status พื้นฐานมันจะเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเพิ่มส่วนหน้าการ์ดเติบโตเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ หน้าทดสอบเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ บริพัตรเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ สัพพยุทธ์เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าใครเวลเยอะมันก็จะเยอะแบบผมเพิ่มขึ้นมาแบบอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมมันจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของถ้าถ้าใครแบบอ่าเลเวลสิบเวลถัดไปมันจะบวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะตรงเนี้ยเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะบวกอีกนะทุกคนก็ลองไปอ่าอัพเวลมิตรภาพโกดังโต้โหลกันด้วยเนี่ยก็จะเป็นห้าช่องหลักเนี่ยที่จะเพิ่ม status เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเพิ่มมากกว่าช่องอื่นเพราะว่าจะมีในส่วนของคนดังโต้โหลเนี่ยมาช่วยนะเนี่ยมันก็จะเพิ่มกว่าช่องอื่นเลยในส่วนของห้าช่องเนี่ยแนะนำให้เป็นอ่าค่าที่ทุกคนอยากได้แล้วกันใครอยากได้ค่าไหนที่แบบอยากให้โดดมากกว่าค่าอื่นก็ลองมาจัดห้าช่องนี้ดูนะก็เอาการ์ดแบบที่เรารีออฟที่คิดว่าแบบอ่าสมมติใครอยากได้แบบต้านประลองเยอะๆก็เอาต้านประลองมาใส่พวกห้าช่องเนี้ยให้หมดเลยเอาช่องเอาเอาออฟที่มีมีต้านประลองที่เรารีได้อะมาใส่ห้าช่องนี้มันก็จะได้ค่าเยอะกว่าช่องอื่นนะเพราะว่าในส่วนของเจ็ดมิตรภาพที่เราอัพกันมาก็จะประมาณนี้ส่วนห้าช่องเนี้ยมันจะเป็น status เพิ่มขึ้นในส่วนของโดดมาจากอ่าช่องอื่นแล้วกันนะก็จะประมาณนี้ในส่วนของ status ที่เพิ่มขึ้นในส่วนของห้าช่องนี้ทุกคนก็ลองไปจัดดูได้ โอเคก็จบไปแล้วสำหรับการแนะนำการจัดการ์ดนะเพื่อนๆก็ลองไปจัดการ์ดตามกันดูได้แล้วลองแบบเอามาเทียบกันเลยแบบอ่าตั้งแต่แรกแบบ อ่าตอนยังไม่ได้จัดทุกคนก็แคปหน้าตรงเนี้ยเดี๋ยวพาไปดู นี่ทุกคนก็ลองแคปหน้าตรงเนี้ยเห็นไหมหน้า status ตรงเนี้ยแคปไว้ก่อนลองแคปไปดูแล้วก็ลองไปจัดตามผมดูว่าแบบอ่าเพิ่มไหมเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเห็นถึงความแตกต่างนะสำหรับอ่าก่อนและหลังอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ลองไปจัดตามกันดูได้สำหรับใครที่จัดมั่วอยู่นะตอนเนี้ยทุกคนก็ลองไปจัดตามที่ผมแนะนำกันได้จัดแล้ว work อะไรยังไงก็มาบอกผมได้ในส่วนของตรงนี้นะสำหรับนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันในส่วนของการจัดการ์ดนะถ้าผมอธิบายอะไรผิดพลาดไปหรืออธิบายอะไรงงไปหน่อยหรือแบบแนะนำตรงไหนผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยมาณที่ด้วยครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยถ้าเพื่อนๆอยากให้แนะนำระบบไหนเกี่ยวกับเกม Soul Land New World ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ในใต้คอมเมนต์สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
朝目が覚めても飲めないコーヒー、おしゃれじゃなくても別にこれで。冷蔵庫開けて取り出すそうきびちゃん。いいね。やっぱいいね。